อันยองสวัสดีฮะทุกคน โอเคฮะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการ โอเคฮะ ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะฮะ ก็วันนี้ก็มาเจอกับ อุ๊ย NamKSR เหมือนเดิม วันนี้ เราจะมา react อะไร คุณพระช่วย ใช่ คุณพระช่วย ก็จะมา react ของของโจลินน่ะเนาะที่แบบ เราเห็นในทวิตอะมันรีกันเยอะมาก แล้วเราก็แบบเฮ้ยยังไม่ได้ดูเลย ก็เลยจะมาดู วันนี้ก็วันหยุดของเรา เราก็จะมาถ่ายวิดีโอดูนะฮะ ไป เราไปเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะเหมือนคลิปที่แล้วละ คลิปที่แล้วพูดเยอะไปอ่ะ เยอะไป
พระช่วยวันนี้พบกับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปสายแรปน้องโจรินจากวง โฟร์อีฟ ที่จะมาเรียนรู้การร้องเพลงอีแซวกับแม่ขวัญจิตศรีประจันในช่วงวัยรุ่นเรียนไทยมาเอาใจช่วยกันว่าในหนึ่งวันจะสามารถร้องเพลงอีแซวได้หรือไม่
เพลงอีเซล
เฮฮาไปกับฉ่อยหน้าม่านตอนหมอยาท่าจะเด็ด
คุณยาย เชิญนั่งก่อน
โอ้ยอย่างนี้งอนนี่คือสาวใหญ่
และในช่วงสุดท้ายเรามีเรื่องราวของข้าวเหนียวมะม่วงฟีเวอร์กระแสนิยมของหวานไทยๆที่ดังไกลระดับโลกมาให้ได้ชมกันครับ
มิลลี่
ทั้งหมดนี้มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ
มาฮะ มาฮะ พร้อมแล้วฮะ
รวมศิลป์แผ่นดินสยามในแนวคิดรวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ครับผมนะฮะตะวันโด่ง สิบโมงกับคุณพระช่วยทางช่องเวิร์คพอยต์กดหมายเลข ยี่สิบสาม ครับ ช่วงวัยรุ่นเรียนไทยครับผมนะฮะเนื่องด้วยโครงการรวมศิลป์แผ่นดินสยามเปิดโอกาสนะครับผมนะฮะพาวัยรุ่นยุคใหม่นะครับไปเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยครับผมแนวคิดรวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัด
อือฮึ
ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ วิทยากรที่สอนนะฮะก็คือศิลปินแห่งชาติครับ สาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านเพลงอีแซวครับ คุณแม่ขวัญจิตศรีประจันครับ
โอ้โหต้องเป็นคุณแม่เลยนะ
ว้า ว เป็นคุณแม่
อ่า
และวัยรุ่นที่จะมาเรียนไทยวันนี้นะครับผม
เลย
ครับ
เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปอ่ามีความสามารถรอบด้านครับผมนั่นคือน้องโจลินโฟ
นะ
อืม
อีฟ
โจลินจาของ
ครับผม
อ่า
เรานั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วล่ะครับพี่เท่ง น้องโจริน สาว T-Pop หนึ่งในสมาชิกวง โฟร์อีฟ เด็กรุ่นใหม่ที่สนใจวัฒนธรรมไทย วันนี้คุณพระช่วยก็เลยพาน้องโจรินไปเรียนร้องเพลงอีแซวในหนึ่งวัน มาเอาใจช่วยกันครับว่าการร้องเพลงอีแซวครั้งแรกของน้องโจรินจะทำได้หรือไม่ไปลุ้นกันเลยครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมครับนายมงคลครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับโอ้โหวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอากาศกำลังดีนะฮะแดดเปรี้ยงๆดีจังเลย
พิธีกรภาคสนาม กำลังดี <laughs> ร้อนแน่ๆเลย
มาสุพรรณแล้วลืมสิ่งนี้ไม่ได้เลยนะครับไม่เจอไม่ได้ไม่พบไม่ได้นั่นคือสาลี่สุพรรณ <laughs> อันนี้ผมหยอกถ้าพูดถึงเพลงอีแซวเราต้องนึกถึงคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติท่านนี้กันครับเพราะคุณแม่เป็นแม่เพลงแห่งเมืองสุพรรณครับ
เพลงอีเซลคือเพลงยังอ่ะ เอ๊ะน่าคุ้นๆแฮะ
จะพาวัยรุ่นท่านนี้ไปเรียนเกี่ยวกับการขับร้องเพลงอีแซว ที่ต้อนรับครับกับน้องโจรินศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปครับ โฟร์อีฟ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มาแล้ว
อ่า เป็นไงปกติเราฉันรักเธอเท่าไร
ทำไมเต้นอย่างนั้นนะ
รักเธอมากกว่า
โอเคค่ะ
แล้วมาแต่งตัวอย่างนี้เป็นไงรู้สึกโอเคไหม
<laughs>
ก็เคยแต่งอยู่ค่ะ เคยรำมาบ้างค่ะ
โอ้เคยเรียนรำมาด้วย
ใช่แล้ว
และเกี่ยวกับเรื่องการร้องพวกนี้เราเคยเรียนไหม
สวยเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ
ใช่แล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
ตื่นเต้นค่ะ จะได้กินสาลี่
เอ้ย
แน่
ทำไมถึงแบบ
แน่ <laughs> เด็กหน่อย
ตัดสินใจมาร้องเพลงอีแซวอะไรเงี้ยเพราะอะไร
ก็รู้สึกว่าแปลกใหม่ดีเพราะเราก็ไม่เคยไงค่ะ แล้วก็ส่วนตัวแบบร้องแรปอยู่แล้วด้วยเผื่อเราจะเอาแบบไป mix ใช้กับเพลงที่เราจะทำอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันมีความคือนะ
ความคือ
เพลงอีแซวกับแรปนี่ยังพอเป็นยังยังยังมีแบบแนวคล้ายๆ
คล้ายๆกันเด้
ไปได้นะคะ
กันไปได้เลย
อืม
เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปเรียนร้องกับคุณแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ได้ค่ะ
เอาให้เต็มที่นะกอบโกยความรู้ไปให้ได้มากที่สุด
ได้เลยค่ะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันกันเลยครับผม
ภารกิจของน้องโจรินในวันนี้ก็คือต้องมาเรียนร้องเพลงอีแซวกับแม่ขวัญจิตภายในหนึ่งวัน มาเอาใจช่วยกันด้วยนะครับ
อุ้ยหนึ่งวันเต็มเลยอะ
แม่โอ้ย
วันนั้นที่แอบไปถ่ายมาใช่ไหมเธอเราก็นึกว่าเธอไปถ่ายละครเธอไม่ถ่าย
คุณแม่สวัสดีครับ แนะนำก่อนครับคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันครับศิลปินแห่งชาติคุณแม่ครับนี่ครับน้องโจรินครับวันนี้
อันนี้นี่เองรายการคุณพระช่วย
สวัสดีค่ะคุณแม
จ้าจ้า
สวัสดีค่
่
จ้า
ะ
จะ
ฝากตัวนะ
พามาเป็นลูกศิษย์แม่
ฝากตัวด้วยนะคะ
วันนี้ตั้ง
ฝากตัวลูก
น้องตั้งใจมาเรียนเลยคือเพลงอีแซวเลยแม่
ลูกชายลูกสาวด้วยนะคะ <laughs>
ก่อนอื่นต้องอยากทราบนิดนึงครับคุณแม่ว่าทำไมเพลงอีแซวถึงเรียกว่าเพลงอีแซว
แป๊บนึงนะคุณ ก็
คือมันก็ไอ้คำว่าอีว่าไอ้เนี่ยมันน่าจะเป็น
มาค่ะ <laughs> เมื่อกี้แม่เรียกเนาะ มาดูกันต่อ
คำพูดของคนแต่ก่อนเฮียเอาไอ้นั่นทีน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
แต่คำว่าแซวเนี่ยมันน่าจะเข้ากับยุคเรา
ครับ
อ
คือเพลงพวกนี้มันืแซวกันอยู่
ม
ก็คือร้องโต้กันไปโต้กันมา
อ่า
วันนี้พาน้องโจรินมาต้องบอกว่านี่เขาเป็นนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปนะแม่วง โฟร์อีฟ แม่เคยฟังเพลงเขาไหม
ไอ้ที่เขาทำเป็นอย่างนี้
อ่าที่เขา
อืม
อ่าใช่ที่เขามีเต้นนะแม
เต้นยังเอ้ย แสดงว่าแม่ต้องเคยดูนะ
่
ดูแต่ว่าไม่รู้ว่าดูรูปหรือเปล่า
<laughs> อ่า
เดี๋ยวนี้ต้อง ฝากน้องโจรินมาเป็นลูกศิษย์แม่หนึ่งวันนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
ต้องฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก่อนนะ
น่ารักอ่ะ
ขั้นตอนต่อไปคือการไหว้ครูเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนไปเริ่มต้นเรียนกันครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับก็คุณแม่กำลังพาน้องโจรินนะครับทำการไหว้ครูนะครับซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีไทยเลยนะครับใครที่จะร้องเพลงพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิเกหรือว่าจะเป็นการเล่นดนตรีไทยอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างนะครับต้องมีการบอกเล่าครูบาอาจารย์เป็นการขออนุญาตครับในการสอนในครั้งนี้หรือทุกๆครั้งไปนะครับ
ข้อดีแม่ก็ภาคภูมิใจที่ลูกให้ความเคารพและก็เชื่อมั่นว่าแม่จะถ่ายทอดเพลงพื้นเมืองให้ลูกได้อาจจะเป็นหลายๆเพลงต่อๆไปเนาะขอบคุณนะคะขอเจริญ
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เป็นที่เรียบร้อยก็มาเริ่มเรียนกันเลยครับ
ค่ะแม่แล้วแบบเราต้องทำอะไรก่อน
เจริญเจริญนะลูก
อ่าอันนี้เดี๋ยวให้แต่งกลอนนะอ่ากลอนนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนว่าทักทายคนดูแล้วก็จะบอกกับเขาว่ามันเป็นเพลงโบราณนะสืบทอดกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเหมาะเหมาะกับเด็กใหม่ๆที่จะต้องออกไปแนะนำตัวเองอ่ะไปจดนะลูก
โอเคค่ะ
บรรจงจีบสิบนิ้ว
จงจี
ตั้งใจตั้งใจมากอะพอแบบ
ขึ้นหว่างคิ้วทั้งคู
คนที่แบบ
่
ตั้งใจมากๆแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออ
แล้วก็วรรคต่อไปเชิญรับฟังกระทู
มีเสน่ห์เนาะ หนูตั้งใจ้ตั้งใจ
ตอนนี้น้องโจรินก็จดเนื้อตามคำบอกของแม่ขวัญจิต ซึ่งเป็นขั้นแรกของการร้องเพลงอีแซวครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปหัดร้องกันเลย
อื ม
ผู้หญิง
ครับ
ลูกสาวก็ก็แบบ
ลูกสาวแม่ให้มาเป็นลูกคู่นะเอ่อถ้าสมัยสมัยใหม่ก็เรียกคอรัสนะนะอ่า
โอ้ยตั้งใจมากเลยอะ
ขออัดเสียงด้วยได้ไหมคะแม่
อ่าได้ได้ลูก
แม่น้องโจรินถึงขั้นต้องพึ่งเทคโนโลยีกันเลยทีเดียวเหรอครับเนี่ย กลัวจำไม่ได้ละสิท่า
อ่าจะร้องให้เต็มๆเลยนะเออ
โอ้โหเอื้อนสุดยอดมาก
เออเออเออ
งานหยาบปะลูก
แค่ได้ยินเสียงเกริ่นเท่านั้นน้องโจรินถึงกับร้องอู้หู แล้วงานนี้จะรอดไหมล่ะครับเนี่ย
เอ่ยแล้วเพลงไทยเชิญสดับรับรสกลอนสดเพลงอีแซวฝากลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่
สุดยอด
เพลงอีแซวยุคใหม่ผิดกับสมัยโบราณ
ตั้งใจมากอะ เวลาแบบคนตั้งใจมันดูมีเสน่ห์เนาะทุกคน
ถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
น้องดูมีเสน่ห์มาก
นับแก้กันแล้วจะใครจะขึ้นก่อนก็ได้นะผู้หญิงผู้ชายแต่ว่า
อื
ไม่ต้องขึ้นเสียงยาวแล้วนะเสียงยาวนี่จะโชว์กันช่วงแรกนะ
ม
อืมโอ้โหกำลังตั้งใจเรียนเลยนะครับ
อืม
เพลงอีแซวต้องบอกว่าไม่ใช่เพลงที่ร้องยากแต่ก็ไม่ง่ายเพราะต้องมีการร้องเกี่ยวกับลูกคู่ลูกคู่ต้องคอยฟังต้องมีการเรียนร้องร้องรับร้องส่งกันไปกันมาเมื่อกี้ผมได้ฟังเบื้องต้นแล้วไม่ธรรมดา
โจลีนทำได้แน่นอน
ไม่ ช่างไพเราะจริงๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
หนูมีคำถามนิดนึงค่ะ ช่วงก่อนเปิดนี่หนูต้องเอ้ยยาวขนาดไหน
อ๋อเอาเอาถ้ายาวมันไม่ได้ก็เอยแบบวัยรุ่น เอย
อ๋อโหต่างกับที่แม่ร้องเมื่อกี้ลิบลับเลยค่ะแม่ หนูก็เครียดตั้งนานเลย อ่ะขออีกรอบ
เอ ย
เอ้ย
อ่า
แล้วก็บรรจงจีบ
สิบ
นิ้วขึ้นวาง
ขึ้นวาง
สู้ๆนะครับ
คิ้วทั้งไม่ตรงเลยสักคำ เรียนเพลงอีแซวครั้งแรกในชีวิต เอาจริงหนูตื่นเต้นมากค่ะ แล้วพอ พอแบบว่าแม่เริ่มแบบให้จดเนื้อ แล้วก็อ่ะเอาละมีแต่คำยากๆทั้งนั้นเลย
อ่ะฮะ
เป็นคำที่แบบเราไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันเท่าไหร่
ยากจริง
แล้วพอแม่เริ่มร้องให้ฟังก็โอเคยากจริง ยากจริงๆด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็พอลองซ้อมก็รู้เลยว่ามันแบบไม่ค่อยเข้าปาก
ๆโอ้ย
หมายถึงว่ามันแบบไม่ใช่คำ
ตั้งใจตั้งใจอะ
ที่เราใช้ในประจำวันมันค่อนข้างที่จะเป็นคำแบบว่า
ทำไมเธอตั้งใจขนาดนี้คะ น่ารักดีอะ
คนโบราณหรือว่าคำแบบ
เปียก็น่ารัก
คนสมัยก่อนเขาใช้กันอะไรเงี้ยค่ะก็
เปียคือน่ารักสุดแล้วอะ
อาจจะต้องฝึก
ใครเปียให้นะ
กันอีกสักพักเลยค่ะ
งานดีมาก
เอ้ยตอนแรก
เอ้ย อันนี้ง่ายกว่าของแม่เยอะ
เออ
เนี่ยแหละค่ะโจลิน
เอออะ
ไปถูกไหมพี่
ถูกไหมพี่
เออถูก
เออ เอยบรรจง
บัน
บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวาง
เออ นิ้ว
พยายามเข้านะครับ น้องโจริน
น้องยังไม่ชำนาญ อย่าพึ่งแรงนายถ้าขาดผู้ส่งเสริมเพลงไทยเดิมคงสูญ
โคตรตั้งใจอะ
น้องโจรินมีความตั้งใจในการฝึกซ้อมตั้งแต่เช้าจนเกือบหมดวัน
อ๋อยกินข้าวก็ยัง
ทั้งท่องเนื้อซ้อมร้อง
ซ้อมอยู่เก่งจังเลยอ่ะอื
แม้กระทั่งตอนทานข้าวก็ยังไม่หยุดซ้อมเลยนะครับ
ม น่ารักว่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเด็กที่มีความขยันมากๆเลยนะครับน้องโจริน
นี่แหละครับเมนผม ตั้งใจตั้งใจแล้วแบบ
ฉันรับฟังกระทู้
เป็นไงบ้างน้องโจริน
ก็ยากอยู่ค่ะคุณหาน
แต่ว่าแม่ก็มีร้องไกด์มาให้ฟังบ้างคร่าวๆไหวนะ
ใช่ค่ะอัดคลิปมาแล้ว คลิปเสียง ได้ค่ะ
ต้องสู้นะ
สู้ค่ะ
อ่าเป็นกำลังใจให้ครับสู้
สู้ๆนะสู้ๆนะเด็ก
ขอบคุณค่ะ
ๆอยู่ทำได้อยู่แล้ว
พอเรียนร้องแล้วก็มาต่อท่ารำกับพี่สมหญิงทายาทแม่ขวัญจิตกันครับ
เต้นไม่เป็น cover เอา
พอร้องได้บ้างแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาใส่ท่าทางกันเลยดีกว่า
ได้
เอาตามที่หนูถนัดเลย อย่างพี่พี่ถนัดมือซ้าย
โอเคค่ะ
ถ้าหนูถนัดมือขวาหนูก็ใช้มือขวาเนาะ
โอเคค่ะ
โอเค
โอเค
บรรจงจีบสิบนิ้วอ่ะท่าแม่ให้เมื่อกี้ขึ้นหว่างคิ้วทั้งคู่สวัสดีค่ะเรียบร้อย
ค่ะสวัสดี
เชิญรับฟังกระทู้เรียกเขามาเชิญรับฟังกระทู้ แล้วเพลงไทยเราเรียกเขาแล้วเนาะ
ค่ะ
เชิญสดับรอบรถ
อุ้ยเต้นยากนะข้างซ้ายเนี่ย
ฟังใช่ไหมฟังไว้ถูกเชิญสดับรอบรถกลอนสดเพลงอีแซว ฝากลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่ ป่าพร้อมกัน
ได้
หนึ่งสองฮึบ
เออ
เยี่ยม บรรจงจีบสิบเอาเอาไปขออีกทีขออีกที
ได้เอ ย บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่เอ ย แล้วทั้งคู่เชิญรับฟังกระทู แล้วเพลงไทย
แล้วเพลงไทย
โคตรเก่งเลย
เราได้เห็นความตั้งใจของสายแรปอย่างน้องโจริน ในการเรียนรู้เพลงอีแซวจากแม่ขวัญจิตทั้งร้องทั้งรำก็ทำได้น่ารักน่าเอ็นดูเลยทีเดียว แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นมาติดตามกันครับ
เพียง
ขอไปซ้อมก่อนก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะ ร้องได้ทำได้จำแม่นจำยำแล้วก็ใส่ลีลาวัยรุ่น
เย้ โจลินคนเก่ง
ให้เต็มเลยจ้าจ้า
ได้เลยค่ะ
อืมนะจากจากเด็กแรปเปอร์พี่เท่ง
หัวเขียว
ใช่
เพราะว่าเพลงก็จะเป็นคนละแนวนะแต่เป็นความบันเทิงเหมือนกันเนาะ
เท่าที่รู้ดูถ้าคนไม่เคยเนี่ยมันยากนะ
ครับผม
แต่ยากน้องก็มีพรสวรรค์ไง
อืม
แล้วก็เจอโอ้โหแม่แบบอย่างแม่ขวัญจิตด้วยไง
ครับศิลปินแห่งชาติของเรา
แนะแนวนิดนึงได้เลยได้เรื่องเลย
อืม
เร็วมากแล้วครับผมนะ
ครับผม
เอาเป็นว่าช่วงหน้านะครับ เรามาชมการแสดงเพลงอีแซว
อืม
ของน้องโจรินโฟร์อีฟกันนะฮะ
ครับผม
และศิลปินแห่งชาติแม่ขวัญจิตศรีประจันกัน พักสักครู่ครับ
สวัสดีนะคะ รายการคุณพระช่วยเอิงเอยคุณพระช่วยแม่เพลงสวยสวยจะมาท้าฝ่ายชายและฝ่ายชายแม่ขวัญจิตนะได้จับจองได้มาเป็นลูกน้องหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่แกคงไม่เคยได้ยินนะ
ไหน
ได้ยินมาเชิญหัวหน้าจอ
อุ้ยชอบอ่ะ
มาบรรยาย
คือแบบเสียงเขาเพราะจริง เฮ้ยเราเราอยากอยากทำ challenge เพลงอีเซลมากเหมือนกันนะ แต่ไม่มีใครเล่นกับเราไง งั้นก็ลาไปในฐานที่เข้าใจแล้วกัน
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับ วันนี้มีความพิเศษนะครับผมนะฮะ
ครับผม
เราได้พาวัยรุ่นนะครับ ยุคใหม่ ๆ เลยนะ
อืม
ไปเรียนรู้ศิลปะการแสดงเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซว
ครับผม
อ่าไปเรียนมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวจะมีโชว์ แต่ก่อนโชว์มาคุยกับน้องเขา
ครับผม
อ้าวต้อนรับครับ น้องโจรินโฟร์อีฟครับผมเชิญครับ
เชิญครั บ
มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับอ่ามาน้องโจรินนะครับผม
สวัสดีค่ะ อ่า
นี่จากโฟอีฟนะเป็นแนวแรปๆก็มีลูกใช่ไหมเพลงของหนู
นี่
ใช่ค่ะ
อืม
นะทั้งหมดกี่คนนะในวง
ใช่ เจ็ดคนค่ะ
อุ้ยเดี๋ยว สี
เจ็ด
เจ็ด
ผม
คน
คนไม่แยกกันร้องเหรอลูก
เปลี่ยนสีผมแล้วนะคะอันนี้คือสีผม
นิดนึงค่ะคนละประโยคแบ่งๆกัน
ล่าสุด
ก็จะมีกันสลับกันร้องเนาะ
<laughs> แบ่งๆกัน
ใช่ค่ะ
มีช่วงที่ร้องพร้อมกันสลับกันร้องด้วย
น่ารัก
เออ
เนาะ
ก่อนอื่นก่อนอื่นจะถามกันเลยว่ารู้จักเพลงพื้นบ้านไหมก่อนที่จะร้องร้องอีแซวเนี่ย
อ๋อ
ส่วนตัวเนี่ย
รู้มาบ้างค่ะเคยแบบว่าเรียนรำอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ฟังมาบ้างใช่ค่ะแต่ว่าเพลง
อืม เออ
อ๋อ
อีแซวไม่รู้จักเลยค่ะ
เหรอลำตัดอ่ะ อ่าไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ชอยยังไหมชอยยังคุ้นไหม
ไม่รู้ว่า ชอย
ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะ
เพราะว่ามีแบบ
ดูรายการนี้อะค่ะ
อ๋อ
อ๋อดูจากรายการนี้
นี่ขายของเก่งมาก
เป็นยังไงรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็ตอนแรกก็กังวลค่ะเพราะว่าเราไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบเอ้ยเราจะไปเราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ คิดว่าศิลปิน โอ้ย คิดว่าเป็นแม่ค้ามากกว่า
อืม
แต่ว่าก็
ศิลปินอีกนะทุกคนเดี๋ยวเนี้ย
มองว่ามันเป็นโอกาสมากกว่าเพราะว่าถ้าไม่มี
อืม
อืม
ทางรายการเราก็คงไม่มีโอกาสได้ไปเรียนค่ะ
อืม
อืม
แล้วไปฝึกครั้งนี้คือไปฝึกกับแม่เพลงเลยนะ
อืม
ต้นแบบเลยนะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
แม่ขวัญจิตศรีประจัน
ผม
แม่ขวัญจิต
เลย
อืม
ใช่แล้วค่ะ
นะ
แม่เขาดุไหมเวลาสอน
ก็แม่ไม่ดุเลยค่ะแม่ใจเย็นมากแต่เขาก็จะแบบว่าละเอียดหมายถึงว่า
อืม
อืม
อันนี้ควรจะเป็นอย่างนี้อันนี้ควรจะเป็นอย่างนี้ค่ะแต่แม่ใจเย็นมากค่อยๆสอน
ลง detail อ๋อ
เราก็ไม่ได้หัวไวขนาดนั้นด้วยค่ะก็จะถามแม่บ่อยหน่อยว่าแม่คะอันนี้ยังไงนะคะอันนี้ยังไงนะ
อืม
เก่ง
คะ
แต่อย่างโจลินทำถูกแล้วอะไรที่ไม่เข้าใจนะคือต้องถาม
เป็นเด็กเก่ง
ใช่ค่ะ
จะได้รู้
เราได้เรียนรู้ใช่ป่ะ
อืม
เออแต่สุดท้ายแล้วคือไปฝึกมาแล้วใช้เวลาน้อยมากเลย
นะ
จริงค่ะ
อืม
กังวลไหมจะมาโชว์เนี่ย
ก็กังวลค่ะไม่ไม่ก็ค่ะกังวลมากๆเลยค่ะเพราะว่าต้องมาโชว์รวมกับแม่ด้วยแล้วก็ทีมของแม่ซึ่งทุกคนก็มีประสบการณ์แล้วก็เก่งกันมาอยู่แล้วนะคะเราก็กลัวว่าเฮ้ยเราจะพลาดหรือเปล่า
อืม อืม
สู้ๆนะ
จะแบบทำให้แบบวงเขาเสียหรือเปล่าแต่ว่าก็ต้องรอลุ้นดูค่ะ
อื
อ๋อ
มเนาะ
แสดงว่าวันนี้จะมาโชว์เนี่ยโชว์วงใหญ่พร้อมพร้อมแม่ขวัญจิตเลยไหม
ใช่แล้วค่ะใช่
พร้อมทีมเลย
เอาละ
พร้อมไหมฮะโจลิน
ค่ะพร้อมค่ะ
นะฝึกมาต้องเต็มที่นะ
สู้ๆนะ
อารมณ์
ค่ะ
อารมณ์เหมือนไปออกคอนเสิร์ตกับเพื่อนๆโฟอีฟไหมอารมณ์ต่างกันไหม
อันนี้เครียดกว่าเยอะเลยค่ะ
เอออ่ะมาพบกับการแสดงนะฮะในบทเพลงอีแซวนะครับจากน้องโจรินโฟอีฟนะฮะร่วมกับศิลปินแห่งชาติครับคุณแม่ขวัญจิตศรีประจันและคณะเพลงอีแซวอ่ะพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ชมเลย
เออ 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 สวัสดีนะคะรายการคุณพระช่วยเออ วันนี้แม่เพลงสวยสวยจะมาท้าฝ่ายช ย
แล้วฝ่ายชา
วันนี้แม่ขวัญจิตนะได้จับจองได้มาเป็นลูกน้องหัวหน้าใหญ่
ย
หัวหน้าใหญ่แกคงไม่เคยได้ยินนะ
เอ้ยเดี๋ยวน้อยเดียว
ได้ยิน
มาเชิญหัวหน้าโจลิน ขึ้นมาบรรยาย
เออ แล้วบรรยาย
เอาเลยเต็มที่ ขู่ไว้ขู่
ได้เลยแม่
เสียงดังอย่างเดียว
โอเคแม่
<laughs>
เออ
น่ารักอ่ะ
บรรจงจีบสิบนิ้วขึ้นวางคิ้วทั้งคู่เออ เชิญรับฟังกระทู้เอ่ยแล้วเพลงไทย เชิญสดับรับรสกลอนสดเพลงอีแซวฝากลำนำตามแนวเพลงอีแซวยุคใหม่เพลงอีแซวยุคใหม่ผิดกับสมัยโบราณถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนับวันจะสูญหายทันนี้น้องโจรินจึงเข้ามาเรียนรู้เพื่อจดจำคำครูหวังจะสืบสานไว้ลูกขอกำลังใจจากน้านายทุกท่านท่านอย่าไม่ชำนาญท่านอย่าพึ่งแนงนายถ้าขาดผู้ส่งเสริมเพลงไทยเดิมคงสูญหาย แล้วคงสูญ ถ้าพ่อแม่เกื้อกูลลูกก็อุ่นหัวใจ
พร้อมมากเลยอ่ะ เออ
บอกป้าจอรินจะมาทางนี้ลองวาดและวจีออกไปทักทายเพราะว่าผู้ชายนั้นมาน่าเป็นแถวแถวไม่รู้กินข้าวกันมาแล้วนะหรือไม่เอาน้องจะเดินนำหน้าจรินมาตามหลังเอิง
กินมะม่วงไม่กินมะม่วง
จะยังไงก็ช่างไปท้าชกกับผู้ชาย
โอ้โห เอาแล้วกำหมัดแล้วนะ
เออ ได้ยินสำเนียงเสียงชายว่า
เอิงเอยแล้วชายว่า
สาวน้อยแม่ไม่ช้าไม่ช้ารำไร แม่จึงออกไปดูเพื่อให้รู้แน่จะเป็นหนุ่มหรือแก่มาเแต่ไหน ฉันเลยเดินขยี้แล้วสีเล็บอะเออ
สีเล็บเลยนะ
วางท่าจะไปเก็บเงยแล้วดอกไม้
ดอกไม้วางท่าจะไปเก็บ แล้วดอกไม้เห็นหญิงเก็บดอกไม้หมายใจจะขอจะเป็นกิ่งเป็นช่อฉันก็พอใจ
แม่ดอกทานตะวันนี่ก็บานรับแดดว่าเหลืองส้มปนแสดแม่ช่างสดช่างใส
พี่ต้องเข้างุบงิบ กระซิบบอกเอิงเอย
กระซิบบอก
ขอให้พี่ สักดอก จะได้ไหม
จะได้ไหม
เอ้ยบอกขอให้พี่สักดอกจะได้ไหมน่าจะมาขอดอกไม้ คงไม่ได้หรอกอย่ามาทำหยีแกมหยอกน่าจะบอกให้เพราะดอกไม้ฉันนี้มันมีราคามันมีมูลค่าทั้งกิ่งทั้งก้านใบมันมีมูลค่าทั้งกิ่ง
ทั้งกิ่งทั้งก้านใบ
ถ้าพวกแกอยากได้ก็ให้ไปยืนชมมาเอิงเอย
แล้วยืนชม
จะเด็ดดอกไปดม คงไม่ได้เอ่ย
คงไม่ได้
ดอกไปดม คงไม่ได้
ไม่ได้
ฉันไม่ได้มาดมฉันขอแค่มาดูอย่าห่วงเลยแม่หนูขอดูได้ไหม
กลีบในกลีบนอกว่ากลีบดอก
เดี๋ยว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 จะดูยังกลีบในเลยเหรอคะ
กลีบใน
จะดูทั้งกลีบในกลีบนอกเลยเหรอคะ
ดูให้หมด
ดูเกสรก่อนเกสรมา
อย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเกสร
เดี๋ยวรุ่นนี้ยังมีเหลืออีกเหรอ
คุณดู
ทั้งกลีบในกลีบนอกนี่กลีบดอกงามเด่นนะพี่จะอยากถ้าเห็นหน้ากันแบบไกลๆ
ถ้าหากให้พี่ แล้วสักดอก
อีแซวจริงอะ คือแซวหญิงอะ
พี่จะไม่บอก
หญิงแซวชายเงี้ย
ใคร
เออประมาณนั้นเลย น่ารักดี
พี่อยากได้ไปคนละดอกได้แล้วก็จะไม่บอก
ไม่บอก
กันกับใครจะเอากี่ดอก ก็จะให้ละสมใจไม่นั้นนะเออ
แล้วไม่นาน
จะมาแจกดอกไม้จันทร์ ให้ชื่นใจ
ไม่เอา ไม่เอาใช่ไหม
จะเดินเข้าไปแล้วเขาจะให้เรา
เผาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดนตรีด้วัย
สวัสดีคร บ
ดีหมดเลยแม่โอ้นี่คือเพลงอีแซว
นะครับ เพลงอีแซว
ใช่
ฟังแล้วก็เหมือนเป็นการหนุ่มสาวบ้านนอกบ้านนาร้องจีบกันนะ
นะครับ อืม
อืมนั่น
แม่
นะเกี่ยวกันแม่
แหละถ้าเปรียบดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้อง
อืม
ต้องต้องเปรียบนู่นเปรียบนี่
จะดูกีบนอกหรือจะดูกีบใน
โอ้ดูละเอียดเลยนะแม่นะ
ดูละเอียด
อืมน่ารักอ่ะ
เออ
ยิ้มน่ารักมาก
เออ
แม่เป็นไงมั่งเห็นหน่วยก้านของน้องโจลินแล้วในวันนี้
อ่ะ
ก็ชื่นใจมากเลยนะเพราะว่า
อืมครับ
มาที่เด็กวัยรุ่นแล้วก็ยังสนใจและทำได้ซะด้วย
อืม ครับ
เพราะใช้เวลากันหนึ่งวันน่ะ
ทำได้ดีด้วย
อืม
แต่เขาจะพยายามทุกวินาทีเลยไม่ใช่ทุกนาทีเขาจะถามจะ
อืม
ต่อเสียง
ครับผม
ก็โอเค เพราะว่าบางคนที่ลูกสาวนี่ถ้าผู้ใหญ่ไม่มองดูเดี๋ยวเขาก็ไปอะไรต่ออะไรแหละอันนี้ไม่ตั้งใจมากๆเลย
อืม
อ๋
อืม
อ
จากเด็กแรปเปอร์นะ
ครับผม
อืม
เออนี่มาร้องเพลงแบบ
นะเกลอกรุ๊ป
Is rebel
เพลงเขาเรียกเพลงพื้นบ้าน
rebel
พื้นบ้าน
ใช่
rebel
นะอีแซว
ครับผม นะ
โจลิน ยากไหม
ยากมากเลยค่ะแบบว่าหนูแค่จำเนื้อนี่ก็ยากแล้วต้องมาลงว่าอันนี้เพี้ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่เพี้ยนหรือเปล่ามีเอื้อนแล้วก็คำมันค่อนข้างที่จะแบบ
โคตรเก่ง
ยากด้วยไม่ใช่คำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน
เก่งมาก
หนึ่งวันเต็มๆจนกระทั่งมาถึงแสดงจริงพอจบแล้วลงนี้เป็นไงบ้างฮะ
ก็อันดับแรกดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยไม่เคยรู้จักเพลงอีแซวมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อือฮึ
ค่ะเหมือนได้ ได้รับความรู้ใหม่ๆแล้วก็เหมือนเราได้มาแบบศึกษาวัฒนธรรมไทยด้วยเพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีใครมาศึกษาหรือว่ามาแบบสนใจก็สักวันก็อาจจะหายไปอะไรเงี้ยค่ะก็
อืมใช่ใช่
ดีใจที่ได้แบบว่าได้มาฝึกกับคุณแม่ค่ะ
นี่แค่วันเดียวนะก็โอเคนะ
โอ้ถือว่า
ใช่ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
หยุดหยุดแรปเตอร์เลยตั้งคณะ
ไม่ไม่แรป
เนี่ยอยู่กับแม่เลยกันนะ
<laughs> เป็นเกิร์ลกรุ๊ปใหม่
โอ้โห
เป็นไงแรป
เลยนะ
เออ
เปอร์รับงานสี่ห้าแสนไปกับแม่ขวัญจิตห้าพัน
เออ เนี่ย ประหยัดนะแม่นะ
<laughs> โคตรเยอะเลย
นะ
นะ
เป็นรายได้ไม่ควรประหยัดควรประหยัดรายจ่าย
ท้ายสุดให้แม่ขวัญจิต
<laughs>
อืม
ฝากถึงเด็กรุ่นใหม่หน่อยว่าศิลปะของบ้านเราเป็นไงบ้างแม่
ได้ห้าพันนะ
ค่ะก็ขอฝากอีกสักครั้งนะคะฝากมาเรื่อยปีละหลายครั้งฝากกับผู้ใหญ่นะคะครูบาอาจารย์แล้วก็ปู่ย่าตายายก็แนะนำลูกหลานบ้างแล้วก็ฝากกับลูกเนี่ยขอให้สนใจศิลปะไทยของเรา
น่าสนใจค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องเพลงพื้นบ้านอย่างอื่นๆก็มีอีกเยอะที่เป็นของไทยก็อยากให้สนใจเพื่อ
เอาแบบว่า ของล้านนาให้รอดก่อนนะฮะ
จะได้รักษาสืบต่อไปแล้วก็
ครับ
คือแบบ
ได้เชิดหน้าชูตาว่าอุ้ยเด็กวัยรุ่นเขาหยิบสิ่งนี้มาชูนะหยิบสิ่งนั้นมาแสดงนะมันก็เป็นความภาคภูมิใจของคนแก่ที่อยู่เบื้องหลัง
ครับ
ผม
ครับผมวันนี้ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับแม่ขวัญจิตศรีประจันนะครับและน้องโจรินนะครับพร้อมกับชาวคณะและคุณหญิงนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
และที่ลืมไม่ได้ครับผมนะฮะกราบขอบพระคุณนะครับโครงการรวมศิลป์แผ่นดินสยามครับกับแนวคิดรวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัดครับผมนะฮะเอาเดี๋ยวช่วงหน้า
เด
ยังมีเรื่องราวดีมากมายกับเวทีนี้คุณพระช่วยพักสักครู่ครับคุณพระช่วย